น้ำหยด ทำอะไรอ่ะ ห้องทดลองห้องแลบ
แม่เขาบอก
มาละ
นี่นะคะได้แล้วทุกคน
ได้อะไรอ่ะ
เราอยู่ <laughs> พิพิธภัณฑ์เด็กไอ้ไม่พิพิธภัณฑ์อะไรเนี่ย
เออ
สถานสถาน
ศูนย์การเรียนรู้การธรณีวิทยา
แห่ง ชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี เสียแค่ผู้ใหญ่
เราใส่ถูกแล้วใช่ไหม
ฮะ
เราใส่ถูกแล้วใช่ไหม
ใช่ถูกแล้วทำไมอ่ะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เออแบบนี้แหละ
เหรอ
คนละสามสิบบาท
คนละสามสิบบาทนี่คือผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่คนละสามสิบบาทไงก็เด็กฟรีไง
วันนี้มาทุลักทุเลมากฝนตก
อ้าว
รอ
ไปดำหน้าไปเลย
แม่เราจะเข้าสวนดึกดำบรรพ์
สวน
เฮ้ยดูดิคนยาว
เร็วๆ
เฮ้ยแสดงว่าในนั้น
สวนดึกดำบรรพ์ เออ ว้า
ปริศนา วานอนเนาะนี่คือปริศนาวานอน อันนี้คือ คอมคอ
เว้ย น้ำหยดใส่หัว
อะไรอ่ะ
น้ำหยดใส่หัว
คนเยอะ
น้ำหยด
ตลกเลยไหมคะ
อ่า
แม่เราอยู่ชั้นสอง
เฮ้ยจระเข้จระเข้
เอาฟองสิงยืนแม่ถ่ายรูป
จระเข้ด้วยเหรอ ถ่ายรูป แม่ถ่ายรูป
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เอาฟองมาดิ
ไปถ่ายรูปกับพี่ออมดิ มาแล้วออมสิน ไปดิเข้าไปดิ
อุ้ย ไปสิ
ไปดิ
โอ้ มีการ พูดเลย
อย่างงี้อย่างงี้
นี่ใครรู้ป่ะ
เนี่ยภัยพิบัติมีอะไรบ้างเนี่ยสึนามิภูเก็ตเห็นไหม
สึนามิเห็นไหมเนี่ย
แผ่นดินไหว
สึนามิ
แผ่นดินไหว
แผ่นดินถล่ม ดินยุบเนี่ยเห็นไหมตลิ่งทรุดเนี่ยเห็นไหม ดินหลุมหุบเนี่ยเห็นไหมดินถล่มเนี่ย นี่ภัยพิบัติ
ธรณีพิ พิบัติใคร
นี่ไงที่เราเจอมาเนี่ย
นี่ไงจำลองนี่ไง ดินถล่มสึนามิ
เออแผ่นดินไหวนะ
อ่า เนี่ยเห็นไหมแผ่นดินไหวเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
ใช่
เนี่ยจำลองแผ่นดินไหวเลยเห็นไหม
ทำไมถึงนี้ไม่เขย่าอ่ะ
เห็นไหม
นี่เหรอ
เห็นไหมออมสินเห็นไหม
ควรเอามือแหย่ไปได้อะ
อืม
เขาใช้อะไรไฟฟ้าสถิตปะ
แผ่นดินไหวน้ำสั่นเลย
ทำอะไรอ่ะ
ไฟฟ้าสถิตเขาถูก มันจะหยุดเองเหรอ
เออเดี๋ยวก็หยุดเอง มา
ไปก่อน เมื่อตรงนี้มากกด
กดอะไร
อันนี้แผ่นดินไหวอ่ะ
กดอะไร สตาร์ทอ่ะ
กดดิ
กด กดยัง
กดแล้ว กดแล้ว
อ้าวไม่เห็นที่ได้
นี่ไงสั่นอยู่เนี่ย
ใช่ที่ไหนล่ะ นี่อ่ะ
พี่เขาไปกันหมดแล้ว ไป
ไป
เราต้องกดผิดป่ะ
เนี่ยเดินผ่านลาวา
ผ่านลาวาเลยตอนนี้ งงมาก
ก็เดินหาแล้วนี่
กระโดดดิกระโดดดิ
โอ๊ยร้อนจังเลย
โอ้ยโอ้ยตกใจ
อืม เป็นแล้ว การทำเหมืองใต้ดินเนี่ย ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ
อันนี้คืออะไร
แหล่งกำเนิดแร่เนี่ย
กดเหรอ
ไม่กด กดอะไรอ่ะ
เขาไม่ขึ้นลง
ไม่มีอะไร นี่ ไปเดินเข้าไป
นี่เราจะไปขุดเหมืองเหรอ
วันนี้เราจะไปเหมือง
เข้าเข้าเหมืองแล้ว
อุ้ย ไอ้ว่ามันทำหนูตกใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมดดัง
ระวังพื้นค่ะกระดาษไป
มีอุปกรณ์
ก็จะลงเหมืองลงไป
นี่อุปกรณ์ขุดเหมืองใช่ไหมน้องเสียง
นี่เรากำลังเข้าเหมือง
ตกใจเบิด
ทำไมกลัว
มันเข้ามาสุด
งงมาก
อันนี้เหมืองแร่นะ
นี่เขาบอกแร่เห็นไหมเขามีแร่ด้วยอันนี้แคลเซียมเนี่ยประกอบด้วยแคลเซียม
แร่เนี่ย
อันนี้คืออะไร เสาหินวอซอส
นี่แร่ต่างๆนะ ชนิดของแร่เนี่ย
ทรัพยาธรณี
ตามมาดูเนี่ยโอ้โห
สันตลักษณ์ สันตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดแร่ของแต่ละจังหวัด
อันนี้คืออะไร
ก็เดินไปดิเราจะได้รู้ไงคะอันนี้ห้องทดลอง
ฉันอยากทำอ่ะ
ห้องทดลองห้องแลบ นักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยเนี่ยทดลองแร่เนี่ย
เสื้อกาวน์เหมือนกันนะ ใส่เสื้อกาวน์แล้วก็
น่าจะส่องไม่เป็นแล้วป่ะ
ส่องเป็น
ดาราเนี่ย
การขุดแร่นะ เนี่ย นี่เขาจำลองเหมืองแร่นะเนี่ยขุดแร่ เหมืองแร่เรือขุดเนี่ย
นี่คืออะไร รถไฟเหรอ
ไม่มีจะมีอะไร แร่ นี่จำลองเหมืองแร่นะเขาจำลองไว้ให้ดูเห็นไหมเนี่ย มีรถมีอะไรขนบรรทุกเนี่ยเห็นไหมนี่รางรถไฟเนี่ย รางรถไฟขนแร่ เข้าปิโตรเลียม จะไปขุดเจาะน้ำมันแล้วตอนนี้
อะไรคือสแกน
เอาพอใจของลูก นี่ไงถ้าอยู่กลางทะเลก็แบบนี้หรือเปล่าอันนี้คือแท่นกลางทะเล
แม่เขาบอกว่าห้ามเอามือเข้าไปข้างใน
ทำไมจระเข้อะคะ
แม่ไม่มี
นี่ไง แท่นขุดเจาะน้ำมันไงเห็นปะ
เฮ้ย ขุดได้ ยายา
หมุนเหรอเขาให้หมุนเหรอ
แรงพลัง
ไม่หนู แล้วนี่อะไร แหล่งพลังงาน ไม่ใช่ไม่ใช่จะกดอะไร
ที่สองอะไร เหมือนนี้ปะ
ไม่ใช่
หลงเสือ นี่
เนี่ยอะไรอะ
อะไร
แอสฟัลต์ นอกจากนี้ยังมีความหมายครอบคลุม
อันนั้นดูไง มีการธรรมชาติ
แม่แอบดูได้
น้ำมันดิบ
แม่เขาบอกว่าแอบดูได้ สอง
ออสเตรียออสเตรียเนี่ย
ต้องไปที่นี่
ออสเตรเลีย
ออส
ออสเตรีย
เขา
ออสเตรเลีย
เขาอ่านมาแล้วเขาเขาออสเตรีย
สห
มั่วแล้ว
รัฐอเฮ้ย แม่มันนี่
อันนี้รัฐและอ่ะ
สหรัฐอเมริกา
ยู เอส เอ
โบกัสเนี่ย
บากาเลีย ปากกาลี อุ้ยเราไปส่งนี่
เดนมาร์ก
แม่ตาร้อยเหรอ
วัดพระ
อุ้ยอันนี้ของออก
ไม่ใช่ต้องทางนี้นี่ อันนี้อะไร
เขานั่งอยู่อ่ะ
แท่นขุดเจาะบ่อบาดาล
กรุณาอย่าจับ อุ้ยไฟออก
ภาพวาดไดโนเสาร์
เฮ้ยมันมืดป่ะมันมืดป่ะ
ปิโตรเลียมบันไดบันดาล
ไม่รู้
เป็นหุ้นส่วนของสมาร์ทโฟนผลิตจากปิโตรเลียม
ไป ไม่สะดวก
วัสดุสังเคราะห์จากปิโตรเลียมที่มีความยืดหยุ่นสูง ชาวบ้านเกิดจาก
เล่นเล่นเขาบอกให้เล่น ไม่เจ๋งวะ
ห้องดาราศาสตร์
อุ้ยหมุน
เฮ้ยฉันลอยได้นะเธอ เอ้ยพีชอบเล่นเลย เธอ อุ้ยฉันลอยได้
ห้องดาราศาสตร์
อันนี้ ดาวอะไร
ดาว
อันนี้ล่ะ เลเตอร์นี่ดาวอะไรครับลูกหันมาก่อนหันมาก่อน
ดาวสุกร์
อันนี้
ดาวตัวใหญ่
ดาวดวงจันทร์
<laughs>
อันนี้อะไรพฤหัส คือแผ่นของโลกที่
การเคลื่อนที่ของแผ่นที่เปลือกโลก นี่เป็นอันนี้จำลอง หมุนได้หรอหมุนได้ปะเออเนี่ย
เป็นแล้วต่อ
อันนี้การยกตัวของเปลือกโลก
เนี่ยเนี่ยคือบรรยากาศข้างนอกเนี่ยเรียกว่าชั้นบรรยากาศ
หมุนดิ หมุนได้ไหม มองไม่ได้เลย
นี่คือ Earth นี่ดูดิ โลกรวมแค่นี้พระอาทิตย์ ใช่ไหม นี่เรียกว่าลมสุริยะ
อุ้ยนี่มียานอวกาศ บรรยากาศของโลก
อันนี้คืออะไรคะ
บรรยากาศของโลก
บรรยากาศของโลกมีชั้นแก๊สต่าง
แม่มานี่ ต่าง
การเกิดหินอัคนีนี่การการเกิดหินตะกอน
โอ้ มันยังไม่เสร็จ
อันนี้เป็นการแปรหิน อันนี้คืออะไรรู้ไหม ชั้นต่างๆมาดูดิ
พ่อมานี่
โอนโอน
น้องออมอยากดูนี่
ลองมาดูนี่การกำเนิดไดโนเสาร์นี่ นี่ไง
มันคืออะไรเนี่ยที่จับอะไรอะไร นั่นคืออะไรปลาเหรอ แม่ โอเนียนเหรอ พ่อ
หืม
แล้วแล้วพี่ออมกับคุณแม่ล่ะ
เดี๋ยวมานี่ไง แหล่งกำเนิดไดโนเสาร์เนี่ยเห็นไหม
แม่ค่ะช้าง
ช้างไหนช้างอ่า ช้างนี่มาดูคนแล้ว นี่มาดูแหล่งกำเนิดคนเนี่ยเห็นไหม มีคน คนเห็นไหม
คนเพลง
นี่ไล่กัน
จบแล้ว
เดินไป
อะไรห้อง
ฉันเอาฉันเอาอันนี้
หยิบแขนด้วยนะคะคนละสองอัน
แขน เอาแขนหยิบอองฟองหยิบแขนไปสองอัน
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่อ่าหยิบแขนไปสองอัน
เลือกหยิบแขนสองอันได้แล้ว
ไป เอาไป เข้าไประบายระบายสี เสร็จแล้วแล้วก็ให้
บอกว่าเราไป
เสร็จแล้วก็ให้พี่ๆเขาระไอ้ อันนี้ให้ ประกอบให้
ได้พ่อ
นั่งลง
ไม่น่าอ่านนะ อันไหน เราไปสีก่อน ก็ใช้สีดำ
ระบายค่ะ
เขามีที่หยอดดินสอให้ด้วยนะ นี่
สีดำ
นี่ มีที่หยอดดินสอให้ด้วย
อุ้ย ถ่ายทำไมอ่ะ เพื่อ
ค่ะ
อันนี้ได้ค่ะ รอมันเนี่ย
นี่รอไงเรารอนี่
กระโดดทำไม พี่ยอมเอากลับบ้านได้ไหม
ต่อแขน
เท่าไหร่นะ
ต่อแขน
ทำไม
ทำไมอะไร
ต่อฟรีอ่ะ
ปีเออ นี่ไงเราได้
ที่เขาทำ
นี่ไง
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะ
เออค่ะ
มาโชว์ให้แม่เลยนะ ข้างหน้าดิข้างหน้า
ไหนหันหน้ามา อ่ะดึงค่ะ
เป็นแขน
ดึงแรงๆก็ได้อ่ะดึงแล้วดึงให้คุณแม่ดูหน่อยเร็ว
ให้แม่ดูไหม
เอ้ยโอเค
อันนั้นของเด็กโคง
เออขอบคุณค่ะ
แม่ดึงดิ
อ่ะดึงให้หน่อย กิจกรรม
ขอบคุณค่ะ
อ่าค่ะ
ไป
ไม่ดึงนะ
ไหนดึงให้ดูหน่อยนะ บ๊ายบาย ไม่ตกแล้ว
อ่า
อ่ะพูด
อ่าเดินเดินทุก
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> เอาบ๊ายบายดิยังฟองอ่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอาไปอวดย่า